นี่คือจุดเริ่มต้นของเส้นทางการเป็นราชาโจรสลัดกับเกม BloxFruits โดย แอดโจ และในคลิปนี้ผมมีภารกิจจะต้องกินผลไม้ปีศาจให้ได้หนึ่งผลครับ เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงมารับชมไปพร้อมๆกันได้เลยครับผม เลือกไปเลย Pirate อยู่แล้ว อันนี้แบบเริ่มใหม่เลยนะ วู้ Pirate คนเล่นเยอะจัง เกมเป็นไงบ้าง อันนี้ผมเพิ่งเข้ามาเล่นแบบคร่าวๆแล้วนะ แล้วก็ตีมอนอะไรอย่างเงี้ย ก่อนหน้านี้นะ มา เล่นกันบ้างดีกว่าเป็นยังไงบ้าง ชิปเชิบอะไรได้ไหมอ๋อ Q Q Q โอเค อ่า พอจะเข้าใจแล้ว quest ครับ เอ่อ select ให้จัดการได้ครับผม ให้จัดการกับเหล่าลูกโจรสลัดทั้งหลายอ่าเดี๋ยวผมขอดู setting ดูเกมอะไรหน่อยนะนิดนึง อันดับแรกครับผม พุ่งเข้าไป ตี ตี ต่อย มึงต่อยเป็นนักมวยเลยอีห่า <laughs> วึบอ๋อ โอ้โห เมื่อกี้มันเสียงดราก้อนบอล อ่า มี up level ด้วยครับ แล้วก็มี cooldown ของ skill กด Z เพื่อโจมตี อันนี้ผมเพิ่งเล่นนะ ดังนั้นจะไม่ค่อยเข้าใจ skill เท่าไหร่นะ ทำไมมันเหมือนดราก้อนบอลเนาะวิ่ง <laughs> ดราก้อนบอลชัดๆ
A few moments later.
เลเวลห้าไปที่เรียบร้อย กระโดดแบบ double jump ได้ด้วยนะ บึ้งบึ้งโอเค ตอนนี้อยู่ที่เลเวลหกนะครับ แล้วก็คุยรับ quest ครับ เอาอีกเหรอ มันให้เล่นกี่รอบอ่ะ งงเลย อันนี้อย่าบอกนะว่าเป็น quest เสริม หรือว่าอันนี้คือ quest หลัก เอ้าเหรอ ใช่ปะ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 อ๋อ มี quest หลัก quest เสริม เพิ่งรู้เพิ่งรู้ คาทนะ อยากเริ่มเป็นอะไร ระดับเรามันต้องฮาคริอยู่แล้วเปล่าวะ ว้ายว้ายเงินบ่พอ น่าจะต้องทำ quest อีกรอบหนึ่ง น่าจะต้อง quest อีกรอบ ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวขอสำรวจ map ก่อนนะ รู้สึกว่ามันจะมีอะไรที่ผมยังไม่รู้อยู่ เดี๋ยวนะ กดเมนูก่อน นี่ไง up status ได้ด้วยว่าแล้ว มันอยู่ที่เราจะเล่นอะไรใช่ไหม ถ้าเล่นปืน up ปืน ถ้าเล่นผลไม้ปีศาจ up ผลไม้เนาะ มารีก็น่าจะเป็นการตีปกติ def def เนี่ยต้องต้องใช้แน่ๆอยู่ละ ขอ up มารีกับ def เนาะ อ๋อ มี re skill ก็ได้ แต่ว่าต้องใช้ Robux เข้าใจ งั้นแปลว่า up แล้ว up เลยนะครับ ยกเว้นใช้ Robux อ่า re เนาะ เอ่อ เดี๋ยวนะ ซื้อเรือ ได้เรือฟรีมา นี่เราได้เรือฟรีแล้ว สามารถออกเดินทางได้ละ แต่ map อยู่ไหนอะ game pass เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปทำ quest ให้เสร็จก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาดาบนะครับ ซื้อดาบติดตัวมาก่อน ตอนนี้ยังไม่รู้ว่ามีอะไรยังไงบ้างนะ เดี๋ยวขอทำ quest หน่อยแป๊บนึง เอาดิ เอาผลไม้ปีศาจดีกว่า เอ๊ะทำไมมี out of stock ด้วยอ่ะ แล้วกูซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย อ๋อ ถ้าเงินไม่ในเกมไม่มีให้ใช้ Robux ซื้อแทน หู แล้วมีเต็มไปหมด มังกร out of stock คืออะไรอ่ะ เฮ้ย สวยอ่ะ เอาวะ แต่นี้เอ่อ น่าจะรอเวลาที่มันรีเนาะ แต่ตอนนี้เงินไม่มีอยู่แล้ว จากที่ดูเงินกูไม่พออยู่แล้วแหละ เอาดาบมา เอาดาบมา เอาดาบมาก่อน เฮ้ย ได้ดาบแล้ว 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 เป็นไง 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 สอง ขอตีหน่อย เอ้ย ทำไมดาบมันเบากว่า <laughs> ทำไมดาบมัน เอาสรุปมันเบาหรือว่ามันแรงวะ เดี๋ยวก่อน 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 วึบ สรุปมันเบาหรือมันแรงเนี่ย มันเบาหรือ โอ้ย เท่ว่ะ โอ้ คนเลยชอบ Blox Fruits เข้าใจและ เหตุชนี้นี่เอง โอเค โอเค นี่มาขับเรือได้ ไปอีกเมืองหนึ่ง อ๋อ เมื่อกี้เหมือนกับว่าเป็นเมืองแรกเริ่มใช่ไหม เฮ้ย เกมโอเคอยู่นะ เฮ้ย โอเคนะ เอ้า แล้ว map มันยังไงบ้างอะกล่องอะไรเอ่ย เงิน อ๋อ เก็บตาม map ได้ ลกเท้าเหรอ ให้ทำ quest เหรอ น่ะ กล่อง กล่องอยู่บนนั้นเนี่ย หนึ่งสอง มันได้แค่หนึ่งสองอ่ะ มันน่าจะต้องเข้าไปข้างในไหม มันเข้าไม่ได้อ่ะ แล้วบินไม่ได้ด้วยดิ นี่คือเพิ่งเริ่มผจญภัยนะ เลยไม่รู้ว่าเกมอ่ะ มันเล่นยังไงนะ เฮ้ย มีใบค่าหัวด้วยว่ะ จะเป็นหรือตาย โปรไฟล์ อันนี้ อันนี้คือผู้เล่นจริงๆเลยใช่ไหม เฮ้ย มันตั้งค่าหัวกันได้ด้วยเหรอ ตัวละครมีค่าหัวด้วยเหรอ เอาจริงดิ เฮ้ย มีค่าหัวด้วยเหรอ เฮ้ย เกมดีเหมือนกันนะ บังคับเรือไม่เป็น <laughs> ไป ไปนู่น ไปนู่น เลี้ยวขวาทำไมมัน มันไม่เลี้ยววะ เลี้ยวดิ เลี้ยว ก็เลี้ยวสิ วิวสวยอยู่นะเกมอ่ะ มัน มันก็คล้ายๆ Minecraft นะ เอากันจริงๆ แต่มัน มันก็ไม่เหมือน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเนาะ ทำไมมันโดดได้หลายเด้งจังวะ เฮ้ย มึงใช้ท่าโซเหรอ เฮ้ย แหม ตบไก่สินะ แหม ตบเด็กสินะ เมืองเพียบเลยอ่ะ แต่ผมไม่ไม่ได้รู้ map นะว่า map ไหนมีอะไรยังไง ไม่รู้เรื่องเลย มือใหม่ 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 มี quest ไหมเลเวลสิบสี่ โอ้โห ตีเทียวตาย อืม มี quest ไหม เปิดประสบการณ์กูมากเลยอะเกมเนี้ย เฮ้ย มีอะไรกัน มีอะไรกันดูดิ รับ quest ครับผม Monkey Gorilla Gorilla King แล้วมันคืออะไรอ่ะ ดอดอฟามิงโก้เหรอ ฆ่าลิงให้ได้แล้วก็จะได้รับเงิน อ๋อ เกมเล่นไปเก็บ quest ไปสินะ ไม่แปลกใจแล้วทำไม หรือว่าเขา พี วี พี กัน <laughs> เขา พี วี พี กันอยู่ โอเค ไม่ยุ่งกันเรามาจัดการของเราดีกว่า ขอท่านรายการ อุ้ยมีมีผลแสงด้วย มีผลแสง เฮ้ยทำไมมันเปิดหูเปิดตาไป อ๋อ นี่ไง Gorilla King Tournament เฮ้ย ขอดูหน่อย ขอ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย อ๋อ เกมมีทัวร์นาเมนต์ด้วยเหรอ โห โอ้โห โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย มึงดราก้อนบอลเหรอ <laughs> ไอ้เดี๋ยว นี่ Blox Fruits จริงๆใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย อะไรกันเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เปิดหูเปิดตามาก เกมนี้คืออะไรเนี่ย เพิ่งเคยเข้ามาครั้งแรก กูเจออะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ โอ้ยไฟว่ะ มีผลไฟด้วย ผลแสง ผล ผลของลุงแสง โอ้ โอ้ ไม่ต้องเล่นนะวันเนี้ย <laughs> ดูเขาเล่นกันเพลินกว่า กูไม่ต้องเล่นละ โอ้ skill มันอลังการขนาดนี้เลยเหรอวะ โอ้ ตาย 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 เฮ้ย นี่ Roblox เหรอเนี่ย ไอ้ยะ อึ้ง อึ้ง อึ้งอยู่ อะไรกันครับเนี่ย หู อ่ะ ตีลิงไปแล้วกัน โอ้โห ไม่กากไปเลยอ่ะ เห็นสภาพเมื่อกี้แล้วมาอย่างงี้กูกากเลย เยี่ยม ตอนนี้เลเวลสิบเจ็ดแล้วนั่นเองนะครับผม โอเค อันดับต่อไปเดี๋ยวผมจะซื้อผลไม้ปีศาจกันดีกว่า แต่ว่าผลอะไรดีไม่ดีอ่ะ ผมว่ายังไงมันก็คงไม่ได้ของดีหรอก เพราะว่าเวลมันยังไม่เยอะเนาะ ก็มีอะไรก็เอาเอาไปก่อนก็แล้วกันนะ Blox Fruits Dealer นะครับ เจอแล้วเรียบร้อย งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มซื้อผลไม้ปีศาจกันเลยดีกว่าครับ ผลแรกของการเล่นเกมนี้เราจะซื้อผลไม้อะไรได้บ้างเอ่ย จะมีไม้ก่อน เพราะเงินอะมี ห้าพัน เอง ล็อกเก็ต อืม เอาไป ผล rocket ครับ เอาละตอนนี้เรามีแล้ว และใช้งานยังไง item ฮะ อ๋อ มีเลย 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 โอเค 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 ตอนนี้มีแล้ว อ๋อ จะเป็นท่า อ๋อ กดหนึ่งคือตีธรรมดา กดสองคือเป็น rocket เนาะ กดปึ๊บ เย็ด เย็ด เฮ้ย เฮ้ย โอเค โอเคอยู่ เอาเท่าที่มีนะ เฮ้ย ก็ ก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยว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 ไปนู่น ไปนู่น เดี๋ยวขอไปลอง เอาละ เจอแล้ว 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 ไหน เป็นไง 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 ยิง เย็ด แรงด้วย อ้าว แล้วตีอะไรไม่ได้เลยเหรอ แค่ skill แค่นี้เลย <laughs> เอาจริงดิ แค่นี้เลยเหรอ แล้วที่เหลือกูต้องตีธรรมดา อ๋อโถเอ้ย เอาวะ เอาวะ เอา เอามาก่อน ค่อยว่ากัน ค่อยว่ากัน เดี๋ยวที่เหลือผมน่าจะเอาในส่วนของ เอ่อ ผลไม้ปีศาจไปนะ เนี่ย เริ่ม เริ่มเอาไปละ เพราะเดี๋ยวก็เอามาอีกเรื่อยๆเนาะ โอเค ก็คลิปแรกขอรีวิวเป็นประมาณนี้ดีกว่านะ กับ BloxFruits นั่นเองนะ อันนี้คือเข้าวงการแล้ว ส่วนใครมีอะไรยังไงอยากติติง แนะนำอะไรยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผม บ๊ายบาย